สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับรายวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ ค่ะนักเรียนก็กลับมาพบกับครูเมย์อีกแล้วนะคะ ในวิชาคอมพิวเตอร์ เรายังอยู่กันที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 อยู่นะคะ เรื่องการตกแต่งสไลด์ค่ะ ค่ะเราก็เรียนเกี่ยวกับการตกแต่งสไลด์นะคะ ทีนี้คุณครูจะสอนเกี่ยวกับการกำหนดพื้นหลังนะคะ การกำหนดพื้นหลังของสไลด์นะคะ เป็นส่วนที่สำคัญนะคะในการออกแบบงานนะคะ เนื่องจาก การออกแบบงานนะคะจำเป็นจะต้องตกแต่งให้มีความสวยงาม และสะดุดตากับการตกแต่งฉากหลังนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะสาธิตวิธีการ ดาวน์โหลดภาพและเราก็จะเปลี่ยนภาพพื้นหลังไปด้วยกันนะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ อันนี้เป็นขั้นตอนเกี่ยวกับการกำหนดพื้นหลังของฉากนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสอนตั้งแต่วิธีการดาวน์โหลดภาพก็คือการเข้าสู่ Google ก่อนนะคะ ค่ะสำหรับการดาวน์โหลดรูปภาพพื้นหลังนะคะ ก็ง่ายๆเลยนะคะ ให้นักเรียนเข้าไปที่ Google นะคะ แล้วนักเรียนก็พิมพ์คำว่าพื้นหลังนะคะ พื้นหลังสวยๆก็จะมีตามแบบนี้เลยนะคะ ค้นรูป แบบตามนี้เลยนะคะ ไม่ว่าเราจะเอารูปนี้นะคะ เราก็กดไปที่รูปก่อน อันนี้คุณครูกดที่ค้นรูปนะคะ แล้วนักเรียนก็คลิกขวาแล้วก็ไปที่อะไรคะ บันทึกเป็น แล้วก็เลือกไดร์นะคะ เลือกไดร์ที่นักเรียนจะทำการบันทึก คุณครูได้สร้าง แฟ้มไว้แล้วนะคะ ก็คือคำว่าพื้นหลังเดี๋ยวไม่ เจอแล้วคุณครู double click เข้าไปนะคะ แล้วคุณครูก็ทำการเซฟ มันก็จะดาวน์โหลดแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่ารูปภาพที่เราบันทึกยังอยู่ไหมคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะ อันนี้คุณครูเข้ามาที่เดสก์ท็อปนะคะ แล้วคุณครูก็ไปที่ โฟลเดอร์พื้นหลัง คุณครู double click เข้าไปนักเรียนเห็นไหม รูปภาพที่นักเรียนดาวน์โหลดไว้ก็จะมาอยู่ในนี้เลย นี่เห็นไหมคะ รูปที่เราดาวน์โหลดไว้เมื่อกี้ เห็นไหมคะ นักเรียนก็จะได้พื้นหลังสวยๆ เอาไว้ตกแต่งในสไลด์ PowerPoint นะคะเดี๋ยวคุณครูจะ อันนี้เป็นขั้นตอนในการดาวน์โหลดนะคะ เห็นไหมคะ เราไม่ต้องออกแบบเอง เราก็ทำการดาวน์โหลดนะคะต่อไป เราจะมาถึงขั้นตอนการกำหนดภาพพื้นหลังนะคะ นักเรียนเข้าโปรแกรม PowerPoint ใช่ไหมคะ นักเรียนคลิกขวาใช่ไหม แล้วไปที่ จัดรูปแบบพื้นหลัง มันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ ให้นักเรียนไปที่ เติมรูปภาพหรือพื้นผิว ไปที่แฟ้มหรือ Insert นะคะ Insert ปุ๊บนักเรียนก็เข้าไฟล์นะคะ ที่นักเรียนได้บันทึกไว้ก็คือ นักเรียนต้องหา โฟลเดอร์ของนักเรียนก่อนนะคะ นักเรียนบันทึกไว้ว่าพื้นหลังใช่ไหมนักเรียน double click เข้าไป แล้วนักเรียนกำหนดภาพพื้นหลังมาเลย รูปนี้ที่เราใช้ คลิกหนึ่งครั้งแล้วก็ไปที่แทรก เห็นไหมคะ นักเรียนทำการกำหนดได้เลยง่ายไหม นักเรียนจะได้ภาพพื้นหลังสวยๆแล้วนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ได้อธิบาย แล้วก็สาธิตเกี่ยวกับการเปลี่ยนภาพพื้นหลังนะคะ หวังว่านักเรียนจะเข้าใจแล้วถ้าเปิดเทอมมานักเรียนจะทำตามที่คุณครูสั่งได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ